บ่าววิ่งน้อยปีใหม่ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทค่ะพี่พี่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะตัวนี้เป็นสเปคแคปนะคะ สภาพภายในสวยเลขไมล์ เจ็ดพัน โล ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ แปดพัน บาท เป็นแคปเปิดได้แบบนี้ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาแคปสภาพสวยๆนะคะจัดทรงแต่งล้อมาหล่อๆคันนี้ไม่ควรพลาดสอบถามรายละเอียดตัวรถอย่าพลาดรับชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ วันนี้จัดกระบะเข้าใหม่มาให้รับชมหนึ่งคันพี่ๆคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพน้องใหม่ไม่น้อยมากๆนะคะ เพิ่งมาเมื่อวานนะคะ วันนี้หนูเอามาถ่ายให้รับชมกันก่อนนะคะคันนี้ได้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S นะ เป็นแคปนะคะจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆเป็นสเปคแคปเปิดได้นะคะ ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม ค่ะพี่ๆ คันนี้ออปชั่นก็ครบเหมือนกันนะคะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแค่ เจ็ดพันกว่าโลนะคะ กับราคาเสนอขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดทรงลงแม็กแต่งหล่อมาให้เปลี่ยนท่อมาเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับพี่ๆที่เป็นสาวกกระบะแต่งจัดทรงอยากได้ท่อนะคะ เสียงดังใส่แม็กติดดิชมาใหม่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน กิโล ทักสอบถามได้เลยผ่อนเริ่มต้นเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้นะคะ รถเรานะมีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดทุกคัน มีใบเซอร์การันตีโครงสร้าง รับประกันโครงสร้าง รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ วิ่งเซ็นให้ได้ทั่วประเทศไทยพี่ๆไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตาม แล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ได้ด้วยนะคะ ตัว S เนาะพี่ๆมาดูด้านหน้า ชุดไฟตัดหมอกเขามีติดตั้งมาให้นะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับสีเทานะคะ แต่ว่าไฟหน้าเขาจะเป็นไส้ฮาโลเจนอยู่นะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างฝากระโปรงโลโก้นะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยค่ะ นี่แนบๆชิดๆไม่มีรอยงัดรอยง้าง รถมือเดียวปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ค่ะ สภาพนางฟ้าราคาดีจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะคะ ฝากระโปรงเงาๆ สวยๆ เหมือนเดิมไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น พี่ๆไม่มีรอยลักยิ้มเลย พี่ๆเอาไปวิ่งใช้งานกันได้ยาวๆเลยคันนี้รถใหม่มากนะคะ ด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวข้างแก้มมาให้แล้วสองฝั่งนะคะ กับสติกเกอร์สเปคแคปนะคะ มือเปิดเขาเป็นสีดำกับพี่ๆแล้วก็มีเบ้ากันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กแต่งนะคะพี่ๆนี่โปรเจกต์ อาร์ นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของดีดด้านหน้านะคะ เปลี่ยนคู่ดีดมาให้เนาะเป็นดีดแต่งมาเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะแม็กไม่มีร่องรอยค่ะ ตัวยางเนี่ยนะก็ยังดูใหม่อยู่นะคะ ยางเป็นยาง อ่ายางกินโต้นะคะคันนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะยางก็พร้อมรถเหมือนกันนะคะยางพร้อมรถเนาะ นี่นะคะเหลี่ยมสันคมซุ้มล้อนะคะไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะโช้คเดิมนะคะไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะสภาพสวยนะคะกระจกมองข้างเขาจะเป็นเปิดเปิดมือเนาะนี่นะคะไม่มีไฟเลี้ยวข้างกระจกนะไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างแก้มนะคะ มือเปิดทุกอย่างกระจกพาร์ทเดิมโรงงานคิ้วกันสาดติดมาให้ครบและเรียบร้อยนะคะคันนี้ ตัวรถสวยนะปี สองจุดยี่สาม ไม่มีร่องรอยไมล์แค่ เจ็ดพัน โลอ่ะพี่ๆห้องโดยสารด้านในไม่ต้องพูดถึงสะอาดสะอ้านแน่นอนถือว่าได้รถสวยไมล์น้อยไปใช้งานนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเดินด้ายมาเป็นสีขาวนะตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะมอกผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอยแล้วก็จะได้ในส่วนของ สเปคแคบเปิดได้แบบนี้ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตก็เดิมๆค่ะพี่ๆไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างไม่มีโดนแงะแกะเกลานะ สภาพกริบกริบเดิมๆนะคะ ตัวเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังนะคะที่รองเบาะนั่งเนี่ยเป็นหนังนะคะหลังโครงหลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมใช้งานนะเป็นเบาะผ้าสภาพเนียนกริบเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจแบบเสียบสตาร์ทนะคะ คันนี้เขาเป็นเกียร์ manual นี่ขออนุญาต นี่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมพี่อันนี้ทำท่อมานะคะไมล์ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรตามการใช้งานจริงนะคะไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed เบรกมือนะคะช่องเก็บของวางแก้วน้ำ ช่องเก็บของด้านในก็มีมาให้เนาะผ่อน แปดพัน นะพี่ๆคันนี้แอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ จอกลาง touch screen ค่ะนี่รองรับ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี ดี วี ดี ทุกอย่างเล่นได้หมดนะสามารถกดสั่งการด้วยเสียงด้วยพวงมาลัยได้ ลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงสัมผัส touch screen หน้าจอทุกอย่างได้หมดค่ะพี่ๆคันนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้หมดเลย Power Outlet มีนะคะแล้วก็ ยู เอส บี ก็มีมาให้ครบๆเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะพี่ๆนะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าโลนะคะถือว่าสวยได้รถแต่งจัดทรงหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะหนูขับกลับมาจากสาขาสุวินทวงศ์นะช่วงล่างดีค่ะพี่ๆนะขับสบายนะคะรุ่นนี้ ขับยากแค่เข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์แค่นั้นนะคะนี่ใครที่เป็นสาวก D-Max เกียร์ manual นะคะ มาจัดได้เลยไม่มีผิดหวังตรงนี้ก็จะเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะคะฝั่งนี้ สวยเดิมทุกจุดค่ะนี่ ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ เจ็ดพัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะห้องโดยสารสะอาดสะอ้านหลังคงหลังคาไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบสิ่งสกปรกกระจกออโต้หนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าได้นะสำหรับกระจกมองข้างแต่ว่าเป็นดันมือนะคะเวลาเปิดใช้ดันมือเอานะคะ ตัว S ก็ไม่ได้แบบออปชั่นเยอะพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นชุดดัมเบรกก็แม็กแต่งยางปีเดียวกันทั้ง สี่ เส้นนะคะ ไฟท้ายเดิมนะกันชนท้ายเข้าออกเนาะ ตัวนี้ก็จะมีชุดยางอะไหล่แม่แรงมาให้ครบเซตนะ แล้วก็ตัวท่อพี่ดูดิด้านในนะคะ อันนี้เขาเปลี่ยนท่อมานะ แต่ว่าไม่ได้ตัดคอท่อนะพี่ๆนะ แค่ทำท่อนะคะทำเสียงให้ดังนะ ไม่ได้ตัดคอท่อนะคะ ไฟท้ายเดิมกล้องถอยหลังมีให้มือเปิดนะคะ เป็นสีดำนี่ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาดูนะคะแม็กไลเนอร์นะ อันนี้ติดมากับรถแล้วเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยค่ะ สภาพสวยๆกริบๆเลย หัวน็อตเนี่ยคะ เดิมทุกจุดนี่ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะคะ ถือว่าได้รถมือเดียวไมล์น้อยแบบนี้ไปใช้งานพี่ๆและใครที่เป็นสายกระบะจัดทรงนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเสริมเพิ่มเติม ไม่ต้องไปซื้อแม็กเพิ่ม ไม่ต้องไปเปลี่ยนท่อนะคะ คันนี้เขาจัดมาให้แล้วเรียบร้อย ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท เอารถไปใช้ได้เลยนะคะพี่ๆ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่หนูโดยตรงเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อย ได้รถสวยๆ มือเดียวปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ไปใช้งานพี่ๆจ๋า คุ้มค่าคุ้มราคาไมล์แค่ เจ็ดพัน หายากนะรถมือสองนะคะ ไมล์เจ็ดพันนี่หายากมาก ถือว่าคันนี้วิ่งน้อยจริงๆนะคะ คอนโซลคอนโซลนะเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ติดในส่วนของ Safety Airbag คู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตก็มาเดิมทุกจุดเลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะ ไม่มีโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถอีกหนึ่งคันกับพี่ๆสำหรับ D-Max คันนี้บอกเลยว่าได้รถสวยไมล์น้อยมากไมล์หลักพันอ่ะพูดง่ายๆว่าไมล์หลักพันนะคะ ราคาดีปีใหม่นะไม่ต้องใช้เงินนะคะสำหรับท่านใดสนใจหนูขอรายได้นะคะตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรมาจัดได้เลยไม่ต้องใช้ค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วมนะคะเดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะ ก็จะได้เป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะ มา คิว ซี หัวน็อตนะ แท่นเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึม รอยต่อข้อกรองนะคะ สภาพเดิมปั๊ม เอ บี เอส เดิมโรงงาน หัวน็อตตัวคานนะคะ ด้านข้างไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่ๆสวยมาก คานหน้าไฟหน้าเดิมหมดนะคะ ฉลากคำเตือนกรองอากาศตัวคาน ทุกอย่างอยู่ครบค่ะ พัดลมทำงานปกติหม้อน้ำไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนไขรถใหม่เช็คตรวจสอบประวัติได้พี่เอาเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะคันนี้ หัวน็อตกิ๊บๆเดิมๆทุกฝั่งเพจเลเวลเดิมนะคะนี่ สวยเลยนะคะไม่มีร่องรอยหัวน็อตไม่มีขยับมา คิว ซี เดิมๆแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะพี่ไม่ต้องห่วงให้ดูแท่นเครื่องหัวน็อตแห้งๆแบบนี้มา คิว ซี ทุกจุดเดิมรับรองไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอนแน่นอนพี่ๆสภาพสวยๆเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งกระโปรงสปอตเม็ดอาร์คนะคะด้านบนด้านล่างมาเดิมหมดแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ Sealer บางๆ เดิมๆ นิ่มๆ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมหนูจิกแล้วมันเป็นรอยเล็บแบบนี้ ของเดิมแน่นอน แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา D-Max นะคะ ราคาดีๆ ราคาเบาๆ ไว้ใช้งานนะ และได้รถสภาพสวยไมล์น้อยพี่ๆ ใครที่เป็นสายกระบะเกียร์กระปุกนะคะ จัดรุ่นนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทค่ะ รายได้ หมื่นแปดพัน อายุงานเกินปีไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรเป็นเจ้าของได้เลย ไม่ต้องใช้ค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วม สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจทักมาหาหนูได้ช่องทางด้านล่างติดต่อเข้ามาได้เลย น้องอนันต์เพชรยนต์นะคะขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะ พี่ๆลาไปแล้วสวัสดีค่ะ